เดี๋ยวมาลุยกันต่อเลยครับกับตอใหญ่ๆ ตอยางนาครับ อายุอานามก็ประมาณห้าหกสิบปีนี่แหละ <laughs> ใหญ่มาก อันนี้เขา ตัดไปถวายวัดหลวงปู่ผาดครับ สองต้นมีต้นฝั่งโน้นหนึ่งต้นแล้วก็ตรงนี้อีกหนึ่งต้น โอ้ จานลบนี่หาเหลี่ยมจริงๆเลยเว้ย ขุดตรงนั้นขุดตรงนี้ ใช้เวลาประมาณ เกือบชั่วโมงครับ <laughs> ดูว่า ดูว่ารากมีแต่รากใหญ่ๆทั้งนั้นเลย เสียงมันดังตรงไหนอาจารย์ ยากไหม ยากปะ แซมว่ายาก ถ้าเหมานี่จะเอาเท่าไหร่ บอกไม่ถูกป่ะ ลองลองเหมาสิอ่ะ ลองลองลองเหมาว่าตอนนี้เอาเท่าไหร่ ถ้าย้ายรถไปไปเจอตอเดียวเนี่ย
ตอนเดียวเนี่ยนะ
เออ
ตอนนี้
ไม่ไม่เราทำงานอยู่แถวแถวนี้แหละเนี่ยสมมติว่าเราทำงานแถวแถวนี้เขาบอกว่ามางัดตอให้หน่อย เหมาอ่ะ
สองพัน
สองพันนี่นะ
ก็ถ้าไม่เอาก็เอาคนขุดวะ
<laughs>
สองพันพอนี่แหละขุด
อ๋อสองพันใช่ไหม
สองพันพอ
อ๋อ
เอารถน้อยมาขุดก็ได้
เออ แซมวิ่งว่าสองพัน โอ้ถลายถลาย ใจเย็นจานใจเย็น โอ้ ถ้าเจอไอ้สองร้อยไปนี่ไม่เหลือแล้วเนาะ ถ้ารัฐถ้ารัฐบาลสนับสนุนเราจะออกสองร้อยครับ แต่เมื่อกี้ก็ไม่สนับสนุนเลยอ่ะ เมื่อกี้เมื่อกี้เนี่ยไม่สนับสนุนเลย โอ้โห อยู่ตรงไหนวะ ยากเหลือเกิน แฟน อายุประมาณเนี่ย ประมาณห้าสิบปีได้ไหมนี่ เฉพาะตอนนี่ โอ้ ยากเถอะวะ มันร้องเลยอ่ะ ดินมันดินมันจับตัวแน่นเกินอ่ะ มันก็เลยออกยาก เนี่ยดูดูดูลักษณะดินนะเนี่ย แข็งมาก รากมันไปฝังตัวกับดินแข็งๆปกติถ้าดินรวมๆนี่ ไม่น่าเหลือแล้วขุดขนาดนี้ ขุดกว้างขนาดนี้ การลบพลิกตัวไปมาครับ ไม่เลยไม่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 ได้ โอ้ อันนี้ขนาดแค่ขุดเนี่ยยกขึ้นจะทำยังไงเนี่ย ตอใหญ่ อืมใกล้เคียงแล้ว โอ้ย ยาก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  โอ้นั่นดีรากอยู่ตรงนั้นอีก โอ้ ถ้าเอารากนี้ออกก็น่าจะ โอเคนะ ต้องขุดรอบเลยอ่ะ อือหือ ครึบครึบครึบ เสียงมันลั่นมาก ไกลแล้วเลยพี่ โอ้ โอ้ ตาย ตายแน่ๆ เอ๊สองพันนี่คุ้มไหมเนี่ย ไม่คุ้มมั้ง ต้องประมาณสามถึงสี่พัน เอ้ยหลุดแล้วหลุดแล้วหลุดแล้ว มันเกินกำลังรถหรือเปล่า ไม่ได้ เปลี่ยนท่ากัน เออ ต่อยักษ์เลยได้นี่ โอ้ ไม่ได้อีก ขอให้มันหลุด ฝั่งโน้นอ่ะ อึบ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 โอ้ยได้แล้ว <laughs> ฮู้ กว่าจะได้ ฮู้ โอ้ย เดี๋ยวเรามาติดตามตอนเอาขึ้นครับ ว่าจะขึ้นยังไงใช้เวลานานไหม